สวัสดีครับ ผมชื่อเบส ผมอยากจะรู้ว่า ถ้าคุณเป็นผม คุณจะเลือกอะไร
Magic shall not prevail. I go. I. Onward. Truth compels me. The true path. I'm on fire. None shall hinder as outward. The path is clear. Onward.
ฮัลโหล จะนอนแล้ว เปล่าไม่ได้เล่น
ทำอะไรอยู่ทำไมเปิดประตูช้าจัง
ก็เพิ่งตื่นอ่ะ
เพิ่งตื่นแล้วใส่แว่นทำไมอ่ะ
ก็ตื่นก็เก่าเพิ่งตื่นมาก็จะได้อ่านหนังสือ มาอ่านยังไง
สภาพ
ตื่นเหรอ
เพิ่งตื่นได้ไงอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว
กินข้าวยัง
ยังอ่ะ
5 seconds remaining.
I go.
Yes. As thou will it. None shall hinder me.
Radiant's middle tower has fallen.
Out of my way.
เอ๊ะ ทำอะไรอยู่เนี่ย
เล่นเกมอยู่
ทำสอบได้ปะเนี่ย
ชิวๆอ่ะ ทำไม่ได้เหรอ
โอ้ เออดิ
ทำไมอ่ะ
แม่ด่าแน่เลยว่าถ้ารู้เนี่ย
โอ้โห
ไม่ได้อ่านเลยอ่ะ
ทำไมไม่อ่านอ่ะ
เดี๋ยวรู้เลย
แน่ คุยกับใครหรือเปล่าไม่ได้อ่านเนี่ย
เอ้ยบ้านะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะ
อ้าวอ้าวผู้หญิงดิโถโถโถ จะว่าเฮ้ยปิดเทอมแล้วเนี่ยว่ะ
แน่
ปิดเทอมก็คงได้เล่นเกมทุกวันละ
ไม่แน่นะ
ดีไหมเออ
ไม่แน่นะ
อืม อ๋อฉันเห็นไอ้นั่นปะ คนนั้น
ไหนอ่ะ
ที่ใส่แว่น
ไอผมทรงกะลาป่ะนะ
เออไอ้นั่นอะ วันนั้นเลย เจอมันโห เหนื่อยอะ
ทำไมอ่ะ
เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมแหม่แพ้มันดิกี่คิววะประมาณเกือบ20อะไม่ไหวเลย
แน
ระวังเจอมานะมันเก่งเกินไปไม่รู้เนี่ยว่าอยู่มหาลัยเดียวกัน
เออ โหหน้าตาไม่น่าเก่ง
โหไม่งั้นนี่แบบเจอแล้วเจอแล้วจริง
ท้าเลยตอนนี้เลยจัดมา
คืนนี้เลยดีกว่า
นัดเลย
คืนนี้
กี่โมง
3 ทุ่ม4 ทุ่มปิดเทอมแล้วกลับบ้านเลยแล้วนี่โถ
ดึกๆหน่อยมีแม่อยู่
โอ้แม่ไม่ว่าหรอกปิดเทอมแล้วโตแล้วอยู่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยแม่ไม่ว่าหรอก
แม่อีกคนนึงดิคนนั้นเขาไม่เครียดหรอก
แม่ไหนวะอ๋อ
นั่นแหละ
telephone telephone
นิดหน่อย
เฮ้ยโอ
อ๋อ ไป
มันจะได้เวลาสอบแล้วว่าไปกินข้าวกันก่อนป่ะเดี๋ยวเข้าสอบไม่ทันนะ
ชิวๆไป เออชิวชิว
ไม่ไปกินข้าวก่อนหิวจริงๆ
ชิวชิวไปแล้วกิน
เออ
ไปละ
ข้าวก่อน
โชคดีไปละ
โอเค
บ๊ายบายเจอกัน
เนี่ยวันนี้ทำข้อสอบได้ป่ะ
โอ้ย ตรงที่อ่านเป๊ะเลยอ่ะ
จริงดิเออโชคดีจังเลยอ่ะ
อืม ไม่เสียแรงที่อ่านทั้งคืน
อืมไม่เหมือนโฟนอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไม่ได้
ก็จำไม่ได้ อ่ะ
อืม ทำได้อยู่แล้ว
กลัวตกมากเลยอ่ะ
ไม่ตกหรอกง่ายตาย
ง่ายเบสไม่ได้ง่ายเขาสักหน่อย
อืมอืมเหมือนกันแหละ
อืมอืม เออปิดเทอมนี้มีโปรแกรมไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
อืม งั้น วันนี้เราไปดูหนังกันไหมกินข้าวกัน นะ
อืม เมื่อคืนนี้เพื่อนชวนเล่นดอทเอ
ดอทเออีกแล้วเหรอ
ก็สอบ
อะไรอะไรตัวก็ให้แต่ดอทเอตลอดอะ
ก็สอบเสร็จแล้วก็อยาก เพื่อนก็ชวนเล่นอ่ะ
ตัวไม่คิดว่าจะไปไหนกับเขาบ้างเลยเหรอ ที่ผ่านมาเขารู้นะว่าตัวแอบเล่นดอทตลอดอะ เคยคิดจะทำชีวิตให้มันดีขึ้นกว่านี้ไหม ตัวคิดจะมีเวลาให้เขาบ้างไหม สอบเสร็จอะเขาหวังมาตลอดเลยนะ ว่าตัวจะพาเขาไปกินข้าวดูหนังบ้าง ไปไหนด้วยกันบ้าง เขาเป็นห่วงตัวอยากให้ตัวตั้งใจบ้าง แล้วนี่อะไรอะ ห้องมีแต่โปสเตอร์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 เกมเต็มไปหมดเลยอะ เคยมีรูปคู่เราบ้างไหม ถ้าตัวจะทำอย่างนี้นะ ถ้าชีวิตตัวจะอยู่แต่กับเกมอยู่แต่กับเพื่อน ตัวก็ปล่อยเขาไปเถอะ เขาคงไม่มีค่าสำหรับตัวหรอก
ไปไหนอ่ะ
ไม่ ต้องไปพอกันที เราจบกันแค่นี้แหละ
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความ กรุณาฝากข้อความหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณ คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความ กรุณาฝากข้อความหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณ กรุณาฝากข้อความหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณ
ถ้าชีวิตตัวจะอยู่แต่กับเกมแต่กับเพื่อน ตัวก็ปล่อยเขาไปเถอะ เขาคงไม่มีค่าสำหรับตัวหรอก
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความ กรุณาฝากข้อความหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณ
เบส มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย เรียกตั้งหลายครั้งก็ไม่หัน เป็นไรเปล่า อกหักเหรอ เฮ้ย เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจจะพูดงั้นอ่ะ เราไม่รู้จริง
ยุงกัดเหรอ
ๆ อืม นิดหน่อยอ่ะ
เข้าไปข้างในกัน เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เบส ไม่เป็นไรนะ ยิ้มยิ้มเข้าไว้ สู้ๆ เบส ยิ้มหน่อย เบส ดอทเอมันสนุกมากเลยเหรอ เห็นคนเขาเล่นกันตั้งเยอะแยะอ่ะ เราก็อยากรู้ว่ามันสนุกยังไงอ่ะ สอนเราเล่นหน่อยดี นะ เบส มันเล่นยังไงอ่ะ สอนเราเล่นหน่อยดี เนี่ยเราที่หน้าเกมแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยเบสมันต้องเลือกตัวยังไงอ่ะ
แต่มันก็มีสายหลักๆอยู่สามสายอ่ะแล้วแต่ว่าเราถนัดสายอะไรเดี๋ยวเปิดดูในหนังสือก็ได้หนังสือมันบอกอยู่วิธีการเล่นอ่ะ
อ๋อ ที่เบสให้มาใช่ปะ
ใช่
ทำไมเธอน่ารักจัง
โอเคเบสงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราหนังสือไปคืนนะ
บางที ถ้าโฟนเข้าใจผมบ้างก็คงจะดี
ได้เลย
โอเคจ้ะ
ผมยอมรับในสิ่งที่เป็นเขา
จ้ะ
เพราะผมรักเขา
บ๊ายบาย
แต่คนที่ผมรัก
บ๊ายบาย
เขากลับไม่เปิดใจในสิ่งที่เป็นผม ส่วนคนตรงหน้าผม กลับยอมรับและพยายามปรับตัวเข้าหาผม มันคงเป็นเรื่องยากหากผมต้องตัดสินใจเลือกใครสักคน และถ้าเวลานั้นมันมาถึง ผมก็รู้ว่าผมจะตอบกับตัวเองยังไง โดยที่ผมไม่ต้องตั้งคำถามอะไรเกี่ยวกับมันอีก